แล้วก็นี่คือหมู่บ้านครับ หมู่บ้าน Mae kampong นะเป็นยังไงครับ ถ้าทุกท่านไม่เคยมาครับ มันจะเหมือนคล้ายๆกับเชียงคานครับ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ แล้วก็มีถนนตรงกลางเล็กๆ เดินไปหากันได้หาสู่ได้สบายๆ นี่ครับ ใช่หมดเลยนะ บ้าน Mae kampong ครับ This is Mae kampong Village ก็จะขับให้ทุกท่านดูหนทางครับ แล้วก็บรรยากาศทั่วไปครับ Just want to show you the road in uh, Mae kampong Village and the scenery of the village. กำลังสิไปน้ำตกครับ น้ำตกแม่กำปอง ขับรถที่ Mae kampong เนี่ยครับระมัดระวังนิดหนึ่งเออระมัดระวังนิดนึงครับ เพราะว่าหนทางแคบครับ แคบแล้วก็หนทางทางค่อนข้างชันนะโปรดระมัดระวังครับ Be careful about your driving in Mae kampong โอ้หน้าตาเป็นตลอดตัวใหญ่ Because the road's quite narrow and got a lot of sharp curve. โค้งร้ายครับร้ายก็ทางตรง ขับรถด้วยความระมัดระวังครับนี่ครับ
โอ้โห
กินมาแล้วครึ่งลำครับ
หวานคงนะเครื่องว่า
โอ้ยกินมาขนาดนี้เลยวะ
สีโคกวางก็
อย่างในตัวอย่างครับเป็นอย่างนั้นแหละฮะไม่เป็นไรครับเราคนไทยครับอภัยให้กันได้ครับพี่ไปส่งไหมน้องแต่เลือกคนนะเอาคนหน้านี่แหละผมไม่เอาแล้วไปก่อนหนีก่อนกลัว
ขับรถเนาะ
เมื่อไหร่จะถึงวะเอ้ามึงมาเบียดเราทำไมถอยเลยพี่ถอยเลย ต่อไปเราจะไปน้ำตกครับ น้ำตกสุดเอ่อเขาเรียกอะไรน้ำตกอะไรวะ
เลย
น้ำตกแม่กำปอง
ได้แล้วได้แล้ว ครับทางนี้นะครับ
อันนี้เธอ นี่ครับ Mae kampong waterfall ไปไหม ไปแล้วลากลับแล้ว
ไปถ่ายตรงนู้น
ว้าว สวยมากครับ ถ่ายรูปนิดนึงสอง หนึ่งสอง โอเค สุดยอด